สวัสดีค่ะนี่ครับพี่สไปายคนที่สองนะคะเจอสไปายคนที่สามค่ะนี่มาง,งานวันเกิดหลานนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะในคลิปค่ะชินชินมะม่วง เดี๋ยวต้อเปิดก่อนเดี๋ยวองเปื่อมีอะไรเอ่ยข้างในดูสิ หลานได้ปะขันเยอะแยะเลยค่ะค่ะขอความนเกิดพ่อด้วยนะคะย้อนหลังค่ะเจ็ป่่นอมวันง้เป่อ้อาเป็นวันเกิด มาถูกใจมากมากค่ะป้องบัตอ้ลวัพ a s ทำโติข้าค่ะกันคะเด็กทำโซ๊ะินมข้าวเองค่ะจช่วยกันค่ะ แกน้องพี่ดีๆค่ะมาครับเซ็ตบกาคมาิซี่ค่ะ นี่ค่ะวันนี้จะกินอาหารยิวนะคะของชาวยูค่ะอร่อยค่ะพี่สะพายออเดอร์มาค่ะอร่อยกับเจ้ค่ะกับเจ้ก็มีพริมองได้วยค่ะพริกค่ะพริกมะขามแซ่บๆค่ะอายิวนะคะข้าวขมิ้นนะคะแล้วก็ Allez, go! Happy birthday to you, Adam! Happy, Happy birthday to you! Go, go, go! go. Vas-y, tu peux souffler! Ah. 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 Oh. Oh. Bravo! Elle eh, trop bougie, tu as à 6 ans maintenant! Bah <laughs> non, doucement! ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะบ๊ายบายค่ะ